ว้าว เนาะ ชอบเด้ เอ้ย ว้า
โอ้ย
ย
เป็นนักดนตรีกะ
ฮึ
ไหนเอาข้อข้อเอาข้อเป็นเพลงกันลูกเอาเป็นเพลงกะ โอ้อีบะดังอีบะดังไอ้อย่างตะกี้กะเออนั่นน่ะ เออ มือโดนชัยตาย
ชอบเด้ เฮ้
เฮ้ยบะดังบะดัง
ย เฮ้ยยังโดนเจ้
โอ้ อีบะโดนเลยลูก ให้หัวไว้ก่อนล่ะ
เอาไหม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 วันมอวันมอวันมอ
เฮ้อเฮ้อ มันได้จังหวะเนาะ
จับมือจับมือ เอ้ย
เออบะดัง
ชอบ ดู ดู นั่นนั่น
อ๋อ นักดนตรีกินเห็นล่ะ
ดู
นักดนตรีกินเครื่องดนตรีเห็นล่ะ
จริงจริง เดี๋ยวเดี๋ยวยังมาจัน ยังมาจันตีเถอะ ตีตี เธอเธอ
ให้ห้องเพลงมันก่อน นี่น้องห้องเพลงมันก่อนเจ้า
ร้องเพลงแล้วลูก เออร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลง อ้า
ยิงยิงแย่ ยิงยิงยิงแย่ ยิงยิงแย่ ฝอกมันกับไข่ขี้
อืม
ไปละจบที่ไก่ บนต้นไม้โอ้โห